การดูข้อมูลรายวัน รายเดือน และรายปี จากหน้าต่างแอดมินคือตรงสี่เหลี่ยมสีเหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรายวันกันก่อน ข้อมูลรายวันสามารถเลือกวันที่ได้นะคะ ว่าจะดูวันไหนเลือกแผนกได้ หลังจากเลือกเสร็จแล้วก็กด View ค่ะ ก็จะเห็นเลยว่าพนักงานคนนี้ต้องมาทำงานกี่โมง หรือคนไหนมีการยื่นลาก็จะมีสถานะอยู่ ถ้าพนักงานคนนั้นลงเวลาผ่านทาง My Recorder ก็จะเห็นสถานที่ที่เขาไปมาด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นข้อมูลรายเดือนค่ะ สามารถกดตรงข้างบนได้เลย ไม่จำเป็นต้องกลับหน้าหลักค่ะ ข้อมูลรายเดือนนี้ก็จะเป็นข้อมูลแบบสรุปรายชั่วโมงนะคะ สามารถเลือกเป็นวันได้ด้วยสำหรับคนที่รอบเงินเดือน สิบห้า ชน สิบหก ค่ะ นี้ขอเลือกเป็นรายเดือนปกติเลยแล้วกันนะคะ ก็จะเห็นเป็นทำงานกี่ชั่วโมง ลาใช้วันลาไปแล้วกี่วันแบบนี้นะคะ ทางด้านขวาสุดก็จะเป็น summary ให้นะคะ ว่าทำไปแล้วทั้งหมดกี่ชั่วโมง โดยข้อมูลตรงนี้สามารถดึงออกมาเป็น Excel ไฟล์ได้ด้วยนะคะ ต่อมาเป็นข้อมูลรายปีค่ะ ข้อมูลรายปีนี้ก็คือไม่ต่างจากข้อมูลรายเดือนเลยนะคะ แค่เปลี่ยนให้เป็นสรุปรายปีเฉยๆ ก็สามารถเลือกปีที่ต้องการดูได้ แล้วก็มาเลือกหัวข้อกันนะคะ ว่าจะดูหัวข้อไหนที่เป็นแบบสรุปรายปีค่ะ เลข หนึ่ง สอง สาม ข้างบนนะคะ จะแสดงถึงเดือนค่ะ เดือน หนึ่ง จนถึงเดือน สิบสอง แล้วก็มีสรุปทางด้านขวาสุดให้นะคะ โดยดึงเป็น Excel Output ได้เหมือนเดิมค่ะ